กำลังไปดูรักบี้ไปเลยครับไม่ทันแล้วต้องวิ่งแล้ว คนสักเขาก็ ต้องมาทำแบบเนี้ยอันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่มาญี่ปุ่นของผมเลยนะครับนั่นก็คือการมาต่อคิวกินราเมงเป็นชั่วโมงอะ แถวยาวสัตว์เลย อร่อยมาก มาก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 เลยกินเป็นมื้อเดียว ครั้งแรกนะครับกับการขึ้นชินคังเซ็นนะครับเราอยู่ที่ฮากาตะกำลังจะไปคุมาโมโตะนะฮะก็กำลังไปดูรักบี้วันนี้รักบี้แข่ง6 โมงนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเอ้ยจะบ่ายแล้วเดี๋ยวนั่งไป38 นาทีนะครับ เราถึงแล้วนะครับคุมาโมโตะก็สัญลักษณ์ของจังหวัดนี้เนี่ยก็คือเจ้าหมีตัวนี้เนี่ย คือเขาเป็นมัสคอตที่ชนะเลิศในทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศเริ่มมาแล้วเพราะว่าทุกคนแบบใส่เสื้อรักบี้กันมานะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมเบนะใครบอกว่ามาต่างประเทศแล้วน้ำหนักขึ้นนะตั้งแต่เช้าเดินแบกกระเป๋านู่นนั่นมานะกินเป็นมื้อเดียว <laughs> ลีนเลย นะครับดูหน้าผมเนี่ย อากาศดีสัส ไปเลยครับไม่ทันแล้วต้องวิ่งแล้ว บรรยากาศโคตรได้นะครับ ระหว่างพักครึ่งนะครับเขาก็มีพนักงานลงมาซ่อมสนามเนอะแบบเติมทรายเติมอะไรที่มันแบบว่า สตาร์ทเหยียบแล้วมันหลุดอ่ะ นะครับดีมากเลย แล้วก็เขาเชียร์กันมีมารยาทมากนะครับเตะประตูเงียบแล้วก็ให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เฮ้ยมันยืดไปเลย อันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่มาญี่ปุ่นของผมเลยนะครับนั่นก็คือการมาต่อคิวกินราเมงผมว่า เป็นชั่วโมงอะ แถวยาวสัตว์เลย นะครับแต่ก็ร้านนี้คนรีวิวเกือบ 3,000 นะครับนี่นะครับ ชินชิน อยู่ชั้น2นะครับ ก็จริงๆมาสถานีฮากาตะแล้วคุณก็ search เลยชินชิน มาครบแล้วนะครับ เหมือนผู้ชนะ นะครับ ชินชิน เดี๋ยวมาดูดิว่ามันจะขนาดไหน ใช้เวลาต่อแบบประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมงหนึ่ง เป่ากันนะ
ลวกปากก็ทนนะอันนี้ อึ๊บอึ๊บ ไม่ต้องสวยงามละ
เป่ากัน อร่อยเหรอ
ต้องกินอย่างนี้
โคตรอร่อยเลย
ต้องกินอย่างนี้กินแบบยุ่น
เฮ้ย อร่อยจริงว่ะข้าวผมว่าส่งสู้บ้านเราไม่ได้หรอก อุ้ย
อุ๊ย เอาเกี๊ยวซ่าดิ
อร่อยสัสๆเนี่ย
เขาบอกว่า number one in Fukuoka เกี๊ยวซ่าก็ดีเหรอ
ดีแหละทรง
เอามาอีกแล้วอ่ะ เราสั่งราเมงทั้งหมด4จานนะ
อันเนี้ยแม่งคือที่สุดเลย
อ่ะ
ลองแบบแห้งของเมียหน่อยดิอ่ะ
แห้ง
เมื่อกี้อุ้ยแบบพี่หนุ่มกรรชัยเฉยเลย
ซุป
อันนี้ทรง วันนี้นะครับทุกคนก็เพื่อนผม กลับไทยไปแล้วเพราะว่าลูกเมียตามนะครับส่วนวันนี้เนี่ย มันจะชิวๆแล้วจะค่อนข้างเป็นไปทางท่องเที่ยวจริงๆแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปทั้งพระนอนนะครับที่ยาวๆเลยใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ไปดูกันดั้มที่มันเป็นตึกกันดั้มนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นกันดั้มตัวใหญ่ๆเลยมื้อแรกของเราก็มากินซูชิที่ใต้ดินก่อน ก็เห็นเขาต่อคิวนะครับก็เลยแวะเข้ามากิน แต่ร้านเนี้ยข้าวมันจะเป็นแบบ เหลืองเหมือนข้าวกล้องอะแต่แบบไม่รู้เขาหมักอะไรนะฮะ
เร็ว
อร่อยที่ผาย คือมนุษย์เมียผมเนี่ยเขาเป็นอูนิคิงนะครับไม่ใช่อูนิอูนางิคิงนะครับ
อร่อยไม่ไหวจริงๆว่ะ อันนี้
อ่ะคำหนึ่งไปเลย
ค่อยกิน
ผมมันโชคดีนะที่กินไออูนิไม่เป็นก็เลยไม่ค่อยเปลืองตังค์เท่าไหร่คำเดียว จบจบ นี่นะครับก็เขาคนสักเขาก็ ต้องมาทำแบบเนี้ยแต่ดีนะคอเขาอนุโลมผมนะครับก็
แล้วเขาก็ไม่ให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะข้างในถ่ายได้แค่ภาพ
ใช่ใช่ จากวัดนะครับเราก็นั่งกลับมาเหมือนเดิมแล้วมาที่ฮากาตะแล้วก็
เปลี่ยนสายเป็นสีแดง
ครับ
ชื่อคาโกชิมะสายสีแดงนะแล้วก็นั่งหนึ่งสถานีไปทากาชิตะ ก็จะเป็นกันดั้มพาร์ค
ใหญ่มากนะครับทุกคนใหญ่แบบใหญ่จริงๆอ่ะแล้วที่สำคัญเลยนะ detail ดีมากอ่ะ
อ๋อเนี่ย detail นะ
เนี่ยคือแบบ
เดี๋ยวมัน
ละเอียดอ่ะ
วันนี้นะคะเดินทั้งวันเลยนะคะไม่ไหว ญี่ปุ่นช่วงนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ
คุณผู้ชมนึกภาพนะครับนี่ผมมา tie-in สินค้าผมที่กันดั้มนะฮะ <laughs> ต้องอุดหนุนแล้วจริงๆนี่
คือไม่เคยมาญี่ปุ่นแล้วร้อนขนาดเนี้ยเอาจริง
ใช่
คือถ้าไม่มีอโลฮาเนี่ยอยู่ไม่ได้จริงๆบอกเลย
จริงนะทุกคนเวลามาเที่ยวมันเหนื่อยจริงแล้วก็ร้อนด้วย ลองพกเอาไปทานดูยิ่งมันเป็นซองแบบเนี้ย มันพกง่ายนะครับ มื้อค่ำวันนี้นะครับเรามาทานร้านอร่อยเขาบอกมาว่าอร่อยนะครับ ยากินิคุแชมเปี้ยนอยู่บนสถานีรถไฟฮากาตะนะครับชั้น 10จะมากลินให้ดูนะ อร่อยสัส อร่อยมากอ่ะ อร่อยแบบเกินไปอ่ะ
หรอ
เธอลองกินดูมันไม่เหมือนลิ้นที่
พรีเมียมพรีเมียม มันคือพรีเมียมลิ้นของ US นะ
อันนี้คือลิ้นที่
ลองท็อป
แพงที่สุดไม่ลองเพราะราคามันแพงกว่าบน
อ๋อเหรอ อ่ะตบด้วยตบด้วยข้าวตบด้วยเบียร์หน่อยดิ ตบด้วยเบียร์ดิ
เนี่ยอร่อยมากๆ
ว้าว
สุดๆแล้ว เดี๋ยวเราชิมให้ดูก่อน โอเค signature ผมขอ test หน่อยนะ อร่อยมาก
หรอ
มาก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 เลย พูดจริง โห ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องสั่งผมบอกเลย
เอาขอบ้างขอถ่าย
โคตรดี
พรีเมียมลอย
พรีเมียมลอย
ดีดีมันนุ่มเข้าไปเลย คือแบบเนื้อบางร้านร้าน
แต่สำหรับผมนะ อันเนี้ยยังไม่ได้กินนะไออันเนี้ย ยังบอกไม่ถูกนะแต่ผมบอกเลยว่า ลิ้นนะ กับแอนยาวๆที่ชุบไข่เมื่อกี้ต้องแดกบอกเลยนั่นคือ ที่สุดอะตั้งแต่กินมาเลยนะ ค่าความเสียหายนะครับ 20,770 ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 5,200 บาทคือมันแพงครับแต่ก็ อย่าใช้คำว่านานๆทีนะชาติหนึ่งอาทีเพราะว่ามาแล้วอ่ะควรกินแต่ก็ มันมีเบียร์ด้วยอะไรด้วยผมว่ามันก็โอเคแต่เมื่อกี้มันจุกไปนิดนึงเพราะว่าอารมณ์ด้วยแล้วก็ แบบที่บอกอะผมอะปกติอยู่ไทยผมกิน 6-7 มื้อแต่มาญี่ปุ่นผมกินแค่3 มื้อนะครับยังไงมัน ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะเละเทะนิดนึงเพราะเรามาเที่ยวเนาะเราก็ไม่ได้เหมือนนักกีฬาคนอื่นนะเราก็เต็มที่แล้วเดี๋ยว กลับไปเราก็ ค่อยจริงจังนะครับผม
เพื่อการกินนะคะ
เหลืออีกคิวเดียวนะครับต่อไปเราได้แดกแล้วคือผมพูดจริงๆนะที่พูดเมื่อกี้คือตอนแรกจะไม่รอแล้วเพราะมันยืนกลางแดดแต่พอเข้าไปดูรีวิวแล้วว่าเอ้ยมัน 4.8 จาก 4,000 กว่าคนอ่ะมันต้องแน่นอนจริง คือเข้ามาง่ายมากเลยมีเมนูเดียวก็คือเป็นทงคัตสึเนื้อนะครับแล้วก็ย่างไอ้บนเนี้ย แล้วก็ มีแค่3ไซส์เล็กกลางใหญ่แค่นี้เลยแล้วก็เลือกเครื่องดื่ม
คนเสิร์ฟน่ารักนะ
ก็มาแล้วนะครับ น่ารักดีแล้วก็คือมันเนี่ยของผมไซส์ใหญ่มันก็แค่มีเนื้อ2ชิ้นนะส่วนของแฟนผมไซส์เล็กก็แค่เนื้อชิ้นเดียว ข้าวเท่ากัน
เปลี่ยนได้แล้ว
อ่ะแล้วก็พริก โอ้
เนี่ยกำลังดี กระเด็นด้วยนะระวัง
มาเดี๋ยวแม่งร้อนแบบว่าคืนอีก
ร้อนร้อนร้อน
โอเค
จิ้มก่อนจิ้ม
มันอร่อย สำหรับส่วนตัวผมนะทงคัตสึต้องหมู อันเมื่อกี้จิ้มผิด ไอ้จิ้มน้ำดำๆไม่ work นะต้องมาจิ้มอันนี้ ไอ้สีเหลืองเนี่ยอร่อยอร่อยเลยอ่ะ ดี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 มากตอนนี้เราอยู่ย่านยาไตนะครับเป็นเหมือน street อะแล้วก็เป็นร้านแล้วก็นั่งกินนะเป็น signature ของที่นี่เลยคือใครมาแล้วต้องแวะมานะสำหรับนักท่องเที่ยวนะ มื้อสุดท้ายก่อนกลับนะครับตายรังเป็นเนื้อย่างนะครับคือสำหรับผมอะเนื้อย่างที่เนี่ยต่อให้กินร้านแบบดีๆเลยนะเนื้อที่มันแพงมากๆก็คือพวกวากิวแหละเรากินหลายจานไม่ไหวหรอกแต่ทีนี้กินแล้วมันก็เลี่ยน แล้วก็สำหรับผมนะ มาญี่ปุ่นอะ กินเนื้อย่างบ่อยๆอะ มันดีเพราะมันถูกกว่าไทยเยอะมากเลยส่วนราเมงพวกเทมปุระหรือทงคัตสึในไทยอ่ะเขาเอาเข้าไปร้านอร่อยๆทั้งนั้นเลยมันก็รสชาติไม่ต่างกันมากหรอกนอกจากร้านที่มันจองคิวโหดๆเลยอ่ะถึงอร่อยกว่าแต่เนื้อย่างเนี่ยผมบอกเลยว่ามันอร่อยกว่าจริงๆแล้วก็การที่เราได้กินกับเบียร์สดของประเทศเขาอะอร่อยมากๆนะครับก็แนะนำก็สำหรับฟุกุโอกะนะครับผมว่าก็โอเคเป็นเมืองที่สงบดีนะครับแล้วก็แตกต่างจากกับโตเกียวแล้วก็เกียวโตแล้วก็โอซาก้าเลยนะครับก็ใครไปหลายเมืองแล้วอยากมาที่นี่ก็ลองมาดู มีอะไรให้ทำเยอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับส่วนใครที่อยาก train ออนไลน์กับผมนะครับก็สามารถ add ไลน์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่า train ส่วนบุคคลก็ได้นะครับส่วนสินค้าที่ tie-in ตลอดนะครับก็ลองสั่งไปทานกันดูเพราะผมบอกเลยว่าใครที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยหรือไปเที่ยวนะครับมันดีวันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ